ก่อนพลบค่ำหมู่บ้านชานเมือง พวกเจ้ากลับมาไวมาก ตอนนี้เราก็ช่วยชาวบ้านได้แล้ว ถือว่าเราแก้ปัญหาใหญ่ได้เรียบร้อยแล้วล่ะ โจรป่าได้ถูกกำจัดจนสิ้นแล้ว เหตุใดหลงฉีไม่กลับมากับพวกเจ้าด้วย เหมือนว่าระหว่างทางใต้เท้าถงเจียจะพบคนรู้จักเข้าเลยเปลี่ยนเส้นทางขอรับ สั่งให้พวกข้าน้อยมาเป็นกำลังสนับสนุนให้ท่านก่อน อืม ข้ารู้แล้ว สามารถทำให้เขาถอนตัวจากการปฏิบัติงานได้ ดูท่าจะต้องเป็นคนที่สำคัญมาก พี่ซี ส่วนหยาง ไม่ได้บอกให้เจ้าคอยเฝ้าวังหลวงไว้หรอกเหรอ เจ้ามาที่นี่ทำไม องค์ชายกงก่อกบฏ ตอนนี้ในวังถูกเขาควบคุมไว้หมดแล้ว เหตุการณ์เกิดขึ้นกระทันหัน ตอนนี้สถานการณ์ในวังยังไม่ชัดเจน ท่านควรตัดสินใจว่าจะทำยังไงต่อไป ติดกับเข้าซะแล้ว เขาอูไทย เป็นอย่างที่ฝ่าบาทคาดการเอาไว้แต่แรก ว่าองค์ชายกงมีใจคิดกบฏ ถึงได้มอบป้ายบัญชาการทหารไว้ที่ข้า และส่งตัวข้ามาประจำการที่นี่ คิดไม่ถึงว่าเขาจะสมคบคิดกับคนนอกเพื่อยึดราชบัลลังก์ ท่านอาถงเจีย โปรดช่วยเสด็จพ่อด้วยเถิด ฝ่าบาท ส่งท่านพ่อมาที่นี่ก็เพราะคาดว่าการไว้ล่วงหน้าแล้วนี่เอง หลงฉี ตามข้าไปรวมพลทหารม้าที่ค่ายทหารม้า ขอรับ ท่านอาถงเจีย ข้าไปกับพวกท่านด้วย องค์หญิงเหอซัว เรื่องนี้ทั้งอันตรายและเร่งด่วน เกรงว่าจะไม่สะดวก ท่านพักผ่อนรอพวกกระหม่อมกลับมารับอยู่ที่นี่เถอะ เช่นนี้จะปลอดภัยมากกว่า ท่านพ่อพาองค์หญิงไปด้วยเถอะ นางเป็นสตรีจะทิ้งไว้ที่วัดคนเดียวคงไม่ดี ข้าจะปกป้องนางเอง ไม่ให้เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับนาง ท่านอาวางใจเถอะ ข้าจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ไม่สร้างความยุ่งยากให้กับพี่หลงฉี ก็ได้ ตำหนักหลงเย่ องค์หญิง ตอนนี้ในวังล้วนเป็นคนขององค์ชายกง พวกเราควรทำยังไงดี มิน่าล่ะ วันนั้นอันเจียเฟิงถึงได้พูดว่าในวังจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้น ที่แท้องค์ชายกงก่อกบฏนี่เอง ตอนแรกข้าก็นึกว่าเป็นแค่เรื่องล้อเล่น คุณชายอันเจียกับองค์ชายกงเป็นพวกเดียวกัน เจ้าโง่นั่นจะเอาสมองกับความกล้าที่ไหนมาก่อกบฏ องค์ชายกงสามารถทำเรื่องเช่นนี้ได้ จะต้องได้กำลังสนับสนุนจากรองเจ้ากรมขุนนางพ่อของเขาที่อยู่เบื้องหลังแน่ๆ คุณหนู ตอนนี้ในวังได้เปลี่ยนไปแล้ว พวกเราไม่สนิทสนมกับองค์ชายกง เพื่อเอาชีวิตรอด เราฉวยโอกาสนี้หนีออกไปเถิดเจ้าค่ะ เคยเป็นหงส์ที่สามารถโบยบินบนนภาแล้วล่ะก็ มีหรือจะยอมเป็นไก่ที่อยู่ในเล้า ไม่สนิท พวกเราก็คิดวิธีที่จะทำความรู้จักให้สนิทซะสิ ฝ่าบาทใจร้ายส่งพ่อข้าไปอยู่นอกวังหลวง หากตอนนี้ท่านพ่อได้ช่วยองค์ชายกงขึ้นครองราชย์แล้วก็ตระกูลถงเจียของข้าจะต้องกลับมาใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ยามค่ำณด้านนอกตำหนักจิ่งซี องค์ชายกงคิดจะขึ้นครองราชย์โดยไม่มีขุนนางฝ่ายทหารคอยสนับสนุน เกรงว่าจะเป็นการยากที่จะโน้มน้าวใจราษฎร บุตรสาวเสนาบดีการทหาร ว่ามาเจ้ามีข้อเสนออะไร ขมวดคิ้ว องค์ชายกงเป็นคนฉลาด ข้าต้องการเป็นฮองเฮาแห่งไปหลิง ถ้าท่านรับปากข้าจะออกนอกเมืองไปโน้มน้าวท่านพ่อให้ลงจากเขา ช่วยท่านขึ้นครองราชย์อย่างมั่นคง ช่างโลภมากไม่เบา เหยียนอู พานางออกนอกเมืองไป ขอรับ จากไป ฮองเฮาแห่งไปหลิงมีเพียงหยุนอิ่งเท่านั้น เจ้าอย่าฝันไปเลย ยามค่ำคืนบนถนนสายเล็กๆนอกเมือง ย่อย่อ คุณหนู จากที่ได้ยินด้านหน้า น่าจะมีคนจำนวนไม่น้อย พวกเราคงไม่ไปพบกับโจรป่าหรอกนะเจ้าค่ะ อย่าส่งเสียงดังไป ซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ก่อน หมอบลง เอ๊ะ ท่านพ่อ ท่านพ่อ โบกมือ หลงเอ๋อ นางหนีออกมาอย่างนั้นเหรอหวานหลง ถนนเล็กๆนอกเมืองยามค่ำคืน ท่านพ่อ องค์หญิงเจ็ด ท่านพี่ ซุนซวนไม่ได้อยู่ในวังหรอกเหรอ เหตุใดนางกับหลงฉีถึงมาอยู่กับท่านพ่อได้ล่ะ ทั้งยังจะนำทัพทหารม้ามาด้วย แบบนี้ ท่านพ่อหวานหลงมีเรื่องต้องคุยกับท่าน ซา หวานเอ๋อ องค์ชายกงก่อกบฏ เจ้าหนีออกมาได้ยังไง ได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่ อ้า ข้าหนีออกมาเอง เรื่องนี้องค์หญิงเหอซัวบอกท่านอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว คิดไม่ถึงว่าองค์ชายกงจะกล้าทำเรื่องเนรคุณเช่นนี้ ข้านำทหารเข้าวังก็เพื่อกำจัดคนทรยศคนนั้น นำทัพ ท่านมิได้ถูกฝ่าบาทปลดออกไปใช้ชีวิตบั้นปลายยามแก่ชราแล้วหรอกเหรอ ใช่แล้วล่ะ ฝ่าบาททำเช่นนั้นก็เพื่อให้องค์ชายกงลดความระแวงลง ให้เขาเผยความทะเยอทะยานอันชั่วร้ายออกมา ในวังจะต้องเต็มไปด้วยอันตราย เจ้าไปหลบที่เขาอู่ไถสักสองสามวัน เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ข้าจะไปรับเจ้าเข้าวัง ท่านพ่อ ท่านเลอะเลือนไปแล้วหรือยังไง อำนาจทหารที่ท่านมีอยู่ตอนนี้ทำให้ท่านสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ เหตุใดไม่ร่วมมือกับองค์ชายกงแล้วครองใต้หล้ากันล่ะ ฮ่องเต้ในตอนนี้ก็ชรามากแล้ว ท่านคิดว่าองค์รัชทายาทยังจะต้องการท่านอีกเหรอ หุบปากเดี๋ยวนี้นะ เจ้ารู้ตัวหรือไม่ว่าเจ้าพูดอะไรออกมา ถ้ามีคนอื่นมาได้ยินเข้า มีโทษถึงประหารเชียวนะ อะ ท่านพ่อ ถ้าพวกเราช่วยองค์ชายกงได้ขึ้นครองราชย์ด้วยบุญคุณในครั้งนี้ เขาจะต้องตอบแทนตระกูลถงเจียของเราอย่างใหญ่หลวง ท่านพ่อโปรดคิดทบทวนให้ดีเถอะ เพียอะ องค์ชายกงทั้งเจ้าเล่ห์และโหดเหี้ยม เขาไม่ฆ่าเจ้าก็ถือว่าโชคดีมากแล้ว เจ้าคิดเพ้อฝันว่าเขาจะทำให้ความมั่งคั่งรุ่งเรืองกับเจ้าอย่างนั้นเหรอ ท่านพ่อ พวกเจ้าสองคน มานี่ พาคุณหนูไปแล้วเฝ้าดูให้ดี ไปพาจูชิงมาพบข้า ขอรับ ท่านพ่อ ท่านจะทำอะไรเนี่ย นายท่าน มีสิ่งใดจะรับสั่งเจ้าคะ ขณะนี้ในเมืองมีการคุ้มกันอย่างแน่นหนา พวกเจ้าสตรีอ่อนแอสองคน คิดจะหนีก็หนีออกมาได้อย่างนั้นเหรอ ถ้ายังไม่พูดความจริงออกมา เจ้าก็ไม่มีโอกาสจะได้พูดอีก <laughs> อะ คุกเข่า นายท่าน ข้าพูด คุณหนูบอกว่าถ้าพูดให้ท่านช่วยองค์ชายกงได้ขึ้นครองราชย์ได้แล้ว จะต้องรับปากแต่งตั้งคุณหนูเป็นฮองเฮาแห่งไปหลิง ดังนั้นองค์ชายกงจึงปล่อยพวกเราออกนอกเมืองเจ้าค่ะ พาตัวนางไปขังไว้กับคุณหนู ถ้าหนีไปได้แม้แต่คนเดียว ข้าจะไม่อภัยเจ้าเด็ดขาด จากไป หวานหลงรู้แล้วว่าข้าจะนำทัพเข้าโจมตีเมืองหลวง ถ้าปล่อยนางไปจะต้องส่งข่าวให้กับองค์ชายกงรู้แน่ หวานหลง เอาหวานหลง เมื่อไหร่เจ้าจะกลับตัวได้สักที เงยหน้ามองฟ้า หอฉินเจิ้ง นายท่าน ยังไม่เจอตราแผ่นดิน หลี่ชวนกับองค์ชายหกก็หายไปด้วย อืม เจ้าออกไปได้แล้ว ท่านอ๋อง ตอนนี้อดีตฮ่องเต้สิ้นพระชนม์แล้ว มีเพียงแค่คำพูดว่ารัชทายาทเนรคุณข้าพ่อเกรงว่าจะไม่มีคนเชื่อ พรุ่งนี้ในการประชุมเช้าจะประกาศเรื่องที่อดีตฮ่องเต้สิ้นพระชนม์ก่อน แล้วค่อยประกาศการงานสืบทอดราชบัลลังก์ อีกสามวันต่อมาค่อยสมรสกับพระแม่เพื่อล่อให้พวกซวนอยู่ก่อกบฏ ไม่เพียงแค่ยืนยัน โทษของพวกเขาแล้วยังจะทำให้เราหาตราแผ่นดินเจออีกด้วย <laughs> แผนยิงธนูนัดเดียวได้นกสองตัวของท่านอ๋องยอดเยี่ยมจริงๆ กลางคืนเซียนหยุนซวน อะ ท่านอ๋องมาหาข้าดึกดื่นมีเรื่องอะไรเหรอ เรื่องที่บอกให้เจ้าแต่งงานกับข้าได้คำตอบหรือยัง ไม่เห็นต้องคิดนี่นะ ข้าไม่ตกลงอยู่แล้ว บัลลังก์ก็สำคัญต่อท่านมากนักเหรอ มันไม่ใช่เรื่องที่ทั้งข้าและเจ้าจะต้องการหรอกเหรอ เรื่องนี้เจ้าไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจ หากเจ้ายังไม่อยากให้เชียนหยุนซวนกับองครักษ์นั่นตาย ก็ทำตามคำสั่งของข้าซะ หลังข้าขึ้นครองราชย์แล้วจะแต่งงานกับเจ้าทันที เจ้าต้องเป็นฮองเฮาแห่งเชียนหยุนซวนของข้า คนเลว เปร่ง ท่านอ๋อง ทรงประทานอภัยด้วย นอกจากองค์ชายกงจะอยากได้บัลลังก์แล้ว ยังบังคับขืนใจคนอื่นให้แต่งงานด้วยอีก จะทำยังไงดีนะ เจ้าออกไปก่อนเถอะ ที่นี่ยัง ไม่มีเรื่องให้เจ้าจะต้องรับใช้ หากข้าต้องการอะไรจะเรียกเจ้าเอง เจ้าค่ะ ที่ข้ามาวันนี้ก็แค่ต้องการที่จะบอกเจ้าให้รู้ และเอาชุดมงคลมาให้เจ้าด้วย ในเมื่อจัดเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมแล้ว ยังจะมาถามข้าอีกทำไม คนที่ข้าอยากจะแต่งงานด้วยมีเพียงส่วนอยู่คนเดียวเท่านั้น หนู ไม่เป็นไรใช่ไหมเจ้าคะ ท่านอย่าได้แต่งงานกับองค์ชายกงชั่วนั่นเด็ดขาดนะเจ้าคะ เรารีบหาทางหนีไปจากที่นี้กันเถอะเจ้าค่ะ หยวนหยวนไม่ต้องกลัวนะ ในสถานการณ์เช่นนี้ การที่เราอยู่ในวังนับว่าปลอดภัยที่สุด อืมหยวนหยวนไม่กลัวหยวนหยวนจะปกป้องคุณหนูด้วยชีวิต นี่ก็ดึกมากแล้ว รีบไปนอนกันเถอะ คุณหนูเองก็ต้องรีบพักผ่อนเหมือนกัน หากมีอะไรเรียกข้าได้ตลอดนะเจ้าคะ ฮะ ในสถานการณ์คับขันเช่นนี้ สู้จิวกลับสูญเสียพลังเวทจนหมดสิ้น ส่วนจิงหานก็ยังล้อมเชียนหยุนซวนไว้อย่างแน่นหนา การที่จะออกจากตำหนักจิงซีด้วยทางลับยิ่งเป็นไปไม่ได้ เช้าวันรุ่งขึ้นตำหนักใหญ่ ด้วยองค์การแห่งฟ้า ฮ่องเต้จึงทรงมีพระบัญชา อดีตฮ่องเต้กลับสู่สวงสวรรค์ แผ่นดินเศร้าโศก รัชทายาททรงอยู่ในรคุณ สังหารบิดาหมายชิงราชบัลลังก์ ประพฤติตนผิดครรลองครองธรรม จึงขอแต่งตั้งองค์ชายกงขึ้นครองราชย์เป็นพระประมุของค์ใหม่แห่งอาณาจักรไปหลิง จบราชโองการ ทำไมฮ่องเต้อยู่ๆถึงได้ ขอบพระทัยฝ่าบาท รัชทายาทเป็นโอรสสวรรค์อยู่แล้ว ไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ต้องสืบทอดราชบัลลังก์ ทำไมอยู่ๆถึงคิดปลงพระชนม์ฮ่องเต้ได้ล่ะ อีกอย่างเรื่องสำคัญเช่นนี้ กลับไม่ให้หลี่ฉวนกงกงเป็นคนอ่านราชโองการ หรือว่าจริงๆแล้วรัชทายาทไม่ได้อยู่ในวังกันล่ะ ในเมื่ออดีตฮ่องเต้ทรงยกบัลลังก์ให้กับองค์ชายกง เราในฐานะขุนนางก็ต้องน้อมรับราชโองการ ช่วยสนับสนุนค้ำจุนประมุของค์ใหม่ หรือพวกเจ้าคิดจะขัดราชโองการกันเหรอ เจ้านี่พูดจาเหลวไหลสิ้นดี คนที่เหมาะสมจะมาสืบทอดราชบัลลังก์ยังมีองค์ชายห้าองค์ชายหก ไม่มีทางที่อดีตฮ่องเต้จะยอมให้องค์ชายที่ป่วยอ่อนๆแอดๆมาปกป้องครองบ้านเมืองหรอกนะ งั้นเหรอ ยากขนาดไหนกันเชียว เฉาตูเว่ยกำลังสงสัยในตัวข้าอย่างนั้นเหรอ เออกระหม่อม เสด็จพี่สิ้นพระชนม์กระทันหัน รัชทายาทฆ่าพ่อและพี่น้อง เป็นพฤติกรรมที่ไร้คุณธรรมอย่างยิ่ง องค์ชายห้าและองค์ชายหกยังเด็ก ข้าจึงต้องขึ้นครองราชย์แทน พวกท่านมีความเห็นอย่างไรพูดมาได้เลย เออ ถึงแม้องค์ชายห้าและองค์ชายหกจะยังเด็ก แต่ก็สามารถขึ้นครองราชย์ได้ โดยที่มีเหล่าขุนนางคอยช่วยเหลือ ไม่ว่ายังไงก็ไม่ควรเป็นคนนอก อย่าง เอ๊ะ เจ้าตายไม่ดีแน่ ใครคิดจะคัดค้านอีก ขอแสดงความยินดีกับฮ่องเต้องค์ใหม่ ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี <laughs> ราษฎรทั่วเมืองไว้ทุกข์ให้เสด็จพี่สามวัน เมื่อครบสามวันข้าจะเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับพระแม่ไปหลิง เลิกประชุมได้ ทรงเสด็จฮ่องเต้